ตัดหัวมันซะ
รับด้วยเกล้า
เมื่อเห็นลูกสาวตกในที่ลำบาก
ยอมแล้ว
พระกาวลีตัดสินใจยอมกลับไปนอนบ้านด้วย
มึงนี่ทำเป็นทหาร
แม่แม่
ก็เท่านี้แหละ
เพื่อชีวิตลูกนั้นจะได้ปลอดภัย
แม่
เอาจริงเนี่ย
มึงอยู่เฉยๆเลย
เขามีลูกแล้ว
เขาขัดตลอดเลย
สันตน
ดูแลตัวให้ดีนะลูกนะ
ช่วยพระเกาลีกลับมาแล้วพระท่าน
แม่แม่ที่การลงไป
รับได้ไง ไป
แม่ไป
ไป
หนูไม่เอาแม่ไป
ไป
แม่ไปกันเลย
เฮ้ย ไป
ไอ้สันตน
รับได้เก้า
หยุด
ปากกาวลีอย่าเด็ด
มึงหันไปดูก่อน
ปากกาวลีอย่าเด็ด
ดูแลตัวให้ดีนะลูก
หันไปดูก่อน
เอาอีเหี้ยตายเนี่ย
จุดตัว
ขยันเสนอตัวเหลือเกิน
ไม่ได้เรื่องแล้วเอาไว้นี่
ไม่หนูไม่เอาแม่ไปลูกหนูขอร้องอ่ะ
ไปกับข้าที่กันเดี๋ยวนี้
เมื่อเรื่องพยายามขอร้องแม่ให้เอาแม่ไป
อย่าแม่ ติดตามพี่มาลบกลับมา
อธิราชนั้นไม่ยอมฉุดกระชากลากตัวของพระกาวลีพลัดพรากจากลูกสาวทั้งสอง
แม่
ด้วยความเป็นห่วงแม่ และความไร้เดียงสาของเด็กทั้งสอง ได้แต่ร้องไห้มองภาพแม่
แม่จ๋า
เดินไปกับชายคนด้าน อย่างอาลัยอาวรณ์
ไอ้เลว ไอ้ควาย
พยายามที่จะมาช่วยเหลือพ่อ
พวกกูไม่ทำอะไร
พ่อ
พวกกูไม่ทำอะไรมึงฮะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว กูไม่ได้เกี่ยวเลยกูมาดูเขาเฉยๆ
ก็มึงมากับเขาอะมึงทำร้ายพากลูกพากแม่เขา ไอ้ชิบหายไอ้พวกจังไร
เดี๋ยว ที่เขาเอาไปนี่แม่มึงเหรอ แม่มึงหรือเปล่า
แม่อยู่นี่เหรอแม่ทำไมเขาไม่จับแม่กูไป ทำไม
ไอ้เหี้ย
มึงไม่เอาแม่กูไป
นี่ถ้าเกิดเอาแม่มึงไปทหารเมืองกูไม่ชิบหายหมดเหรอแล้วดูรูปร่างแม่มึงได้หิวด้วยดูทรง ขอโทษ
แม่จ๋าแม่
คุณเลิง
พ่อ
คุณเลิง
พ่อจ๋า
คุณเลิง
พ่อ
แล้วเหลียวพยายามปฐมพยาบาลพ่อขุนเลิง
คุณเลิง เป็นไงบ้างเนี่ยเลือดอาบตัวเลยพวกคุณ
โอ้ย
ขุนเลิงรู้สึกตัวขึ้นมา
เกาหลีจ๋า เกาหลีไม่เป็นไรใช่ไหม
พ่อจ๋า
คุณเริง
เกาหลี
พระกาวรีไม่อยู่แล้ว
แม่ไม่อยู่แล้วพ่อ
ไอ้อธิราชจับตัวพระกาวรีไปแล้ว
เอาที่เรากลับไปแล้ว
รู้ว่าพระกาวลีโดนอธิราชจับตัวไป
ข้าจะไปช่วยพระเกาหลี
เลิง ไปยังไงแล้วเลือดอาบตัวขนาดนี้ไปไหวไงพักก่อน
เกาหลี
ยังไงดีพักรักษาตัวก่อนแล้วค่อยตามไปดีกว่านะ
สุรพล
ว่าไงคุณเริง
ถ้าอย่างนั้นข้าขอฝากเรื่องเรื่องหนึ่งหน่อยได้ไหม
ฝากอะไร
ไปหาวันลบลูกชายของฉัน ไปบอกวันลบว่าตอนนี้นะพระกาวลี โดนลักพาตัวไปโดยกษัตริย์ธิราช หาหนทางไปช่วยแม่ของเขา แล้วเดี๋ยว ข้าขุนเลิงนะ จะตามไปสมทบ
เอาละรักษาเนื้อรักษาตัวให้หายก่อนขุนเริงไปหาหมอหลวง
ดาวโรยไปดูพ่อ
ไป ไม่ต้องห่วงดาวเรืองดาวโรยเดี๋ยวจะดู
เดี๋ยวพี่จะไปตามพี่วันลบ
ฝากหลานด้วยนะ
ไป ดาวเรืองจ้าดาวเรือง ดาวโรย
เรื่องนั้นต้องรักษาตัว
ดูแลตัวเองให้ดีนะลูก
หาหมอแม่
และดาวเรืองก็แยกไป หลายปีผ่านไป เหตุการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และฉากนี้เราจะพาไปยังสำนักดาบครับ ของปอนเพชรมณี รับบทบาทเป็นวันลบ ซึ่งอยู่ในสำนักดาบของแม่ครู เรียนวิชาจนแก่กล้า คนโลกเป็นลูกชายคนหนึ่งของ ขุนเริง และพระกาวลี ซึ่งได้มาร่ำเรียนวิชาตั้งแต่เด็ก
จ้ะ
นับ สถาน หลานสอง เราอยู่กันพร้อม น้องพี่ อยู่ใน สำนักแห่งนี้ ไม่เคย อวดดีด้านดน คำสอนทุกคำผมจะไม่เคลื่อน เอาไว้เพื่อเตือน ใจตน
วันลบนั้นได้ศึกษาวิชาเพลงดาบเพลงทวนตั้งแต่เล็ก จนเติบใหญ่ อยู่ในสำนักดาบของแม่ครู
ตัวผมวันลบ เป็นลูกชายคนโตของพ่อขุนเดิม พร้อมกับแม่ผกาวลี ทุกวันนี้พ่อกับแม่
แม่ครูเจ้าของสำนักมาพอดี
ได้ส่งให้วันลบ มาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ยังสำนักดาบ
ผมเป็นสาวๆในสำนักดาบ
สวัสดีค่ะ
ของแม่ครูแช่มช้อย
พจนาภาไข่มุกนุจรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางนี้ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะดูแบบ คือแม่ครู
เนาะ
แม่ครูคะ
ฮะ
เอาพอประมาณพอค่ะ
เอาแม่ครูเยอะไปหรอมันไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ที่แม่ครูเนี่ยคือสับกระส่ายตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกรู้หรือเปล่าว่าวันนี้มันเป็นวันจบหลักสูตรลูก
ใช่ค่ะ จบหลักสูตร
ศิษย์ลูกหาเขาก็ต้องแยกย้าย กลับแล้วคนสำคัญของครูล่ะคิดสิคิด
ค่ะครู
รู้ใช่ไหมใคร
ไม่รู้ค่ะ
เอ้าแหมแล้วมาทำหน้ามันรู้
ล้อเล่นค่ะครู
เอาละ
รู้สิคะ
นั่นน่ะสิ
แหมแก่ขนาดนี้จะเข้า50หนังเหนียวยังจะเอาลูกศิษย์ทำผัวอีก
ไม่ต้องยันโคม เรื่องอายุมันไม่เกี่ยวสมัยนี้ผู้ชายนะเขาชอบมีเมียแก่เขาชอบผู้หญิงสูงวัยเขาอยู่ใกล้ๆแล้วเขาอบอุ่นทีนี้ครูไม่รู้ว่าครูจะไปพูดกับเขายังไงครูคิดนะคิดว่าเขาเนี่ยต้องคิดอะไรกับครูบ้างล่ะเพราะเวลากินข้าวนะหัวแม่โป้งเท้าเขาชี้มาที่ครูด้วย
โอ้โห
จริง
นิ้วโป้งเท้า
ใช่
โอ้โหดีมากเลยค่ะครู
คนเรา ไม่มีใจเขาต้องเก็บนิ้วโป้งเขาไว้นี่เขามีใจไงหัวแม่โป้งเขาชี้เดมาถึงครูขนาดนี้ใจชัดๆ
ค่ะ
แสดงว่าจะมีใจเยอะเลยนะคะแม่ครูขา
คิดเอา โอ้ แล้วครูต้องทำยังไงดีอยากจะช่วยครูคิดหน่อยสิว่าครูควรจะทำยังไงฮะ
ครูขา ครูเนี่ยอยากจะมีผัว
โอ
จะรอช้าทำไมล่ะคะเข้าไปบอกเลยค่ะ
้ มันจะดีเหรอ
ดีค่ะครูขา
ครูอายอะสิครูลบ
ขนาดอายนะเนี่ย
สวัสดี
เฮ้ยครูลบเดี๋ยวไหว้ครูอย่างนั้นสิคนเราคนกันเองมาว่าอย่างเงี้ยแล้วครูก็แก่ก่อนวัยกันพอดี
ทำไมล่ะครับ โอ้โห
วันลบจ๋า
จริงๆเนี่ยแค่แม่ครูอยู่ข้างนอกวันลบก็รู้เลยล่ะครับว่าแม่ครูน่ะมาถึงที่นี่
วันลบรู้ได้ยังไงอ่ะคือแบบใจตรงกันเลยรู้ใช่ไหม
กินมากินพลูลอยมาแต่ไกลเลยแม่ครู
วันลบมาปากหมาอีกแล้วหวาน ครูแบบว่าแบบมันตื่นเต้นไงพูดอะไรก็แบบสำลักน้ำลายไปหมดทั้งที่ประคองไว้นะเพราะกลัวโควิดของครูจะไปติดวันลบ
โอ้
ฮะ
เอาไม่เปล่าครับ
เปลี่ยนใหม่ไหมวันลบลักษณะเหมือนไม่เป็นใจอ่ะคือวันลบจ๋า ครูจะบอกว่า วันลบจะกลับแล้วอ่ะครูยังสอนวันลบไม่ครบเลยนะยังไม่ครบหลักสูตรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน แม่ครู จะไม่ครบได้ยังไงในเมื่อศิษยาสนุศิษย์ทุกคนต่างก็พร้อมที่จะกลับกันในวันนี้ถ้าหากว่าวันลบไม่ครบแสดงว่าเพื่อนก็ต้องไม่ครบเดี๋ยววันลบไปตามเพื่อน
ไม่เดี๋ยววันลบใจเย็นก่อนอุ้ยขอโทษ แต่ดูสิมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นคือจะดึงเขาไง
อ๋อ
แม่ครู
มันดึงพลาด
เก็บอาการหน่อยนะคะ
พอเก็บอยู่น้ำลงน้ำลายเก็บหมดล่ะแต่ทีนี้มันคอยจะหกไงเวลาเจอ
เก็บน้ำหมากด้วยนะคะแม่ครูค่ะ
อีนี่ เดี๋ยวไล่ออกจากสำนักเลย
แม่ก็ไม่หัวแม่ครูค่ะ
พูดไม่เข้าหูครูนี่ครูมีอีกวิชาหนึ่งแต่ว่าวิชานี้ครูของครูไหม
วิชาอะไรครับ
มุกด้วยครูด้วยเดี๋ยวครูไปหาตังค์มาจ่ายค่าโรงแรมเราก่อนนะ
แม่ครู
หาหลังโรงเลยเหรอมุกดา แหม มันจะอูจ่าชาวบ้านเข้าไปนะขอเป็นห้องน้ำวัดแทนได้ไหม ขอบคุณนะคะ โอ้ โอ้โอ้ยัง ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวถึงเวลาจริงแล้วจะทำเสียงไม่ถูกขอบพระคุณนะคะเอ็นที มีวิชาอีกวิชาหนึ่งที่ครูยังไม่ได้มอบให้ ซึ่งวิชานี้มันเรียนได้แค่คนเดียวสำหรับศิษย์เอกศิษย์รักเท่านั้นที่ครูจะมอบให้แล้วคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นมันคือวัลลภตอนนี้ครูมีวิชา มีดสั้นลิ้นกิมห่วงอยากเรียนไหมถ้าอยากเรียนขึ้นครูก่อน
มีเหรอคะ
เดี๋ยวแม่ครูเดี๋ยวแม่ครู
เลยไหม ทำไมอ่ะ
แม่ครู แม่ครูเมื่อกี้แม่ครูจะทำอะไรอ่ะ
ให้ขึ้นครูก่อนเพราะว่าถ้าไม่ขึ้นครูแล้วเรียนไม่ได้
คือ แม่ครู
ระวังจะหัวใจวายตายนะคะแม่ครูขา
ครูพร้อม
ปกติขึ้นครูไม่ต้องใช้พานไม่ใช่เหรอ
ขอ ให้ตายในหน้าที่แบบนี้เธอพร้อมมาก
ตายแล้ว
นะ
นี่ปกติขึ้นครูมันต้องใช้พานไม่ใช่เหรอแม่ครู
โอ้ยผ่านไม่ต้องใช้เก็บไปไร้สาระ
คือว่า
ขึ้นครูเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ครูวิชานี้วันลบฝากแม่ครูไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าพร้อมเดี๋ยววันลบจะกลับมาเรียนใหม่วันลบกลับบ้านก่อนนะแม่ครู
ฝากทำไม เดี๋ยว เนาะ
แม่ครู
เอาจริงๆเลยนะไม่ต้องพูดมากเลยครูอยากเป็นเมียเหรอ
แม่ครู
ชอบรุนแรงเหรอ ชอบใช่ไหม
เปล่า
โอ้ยแซ่อยู่ไหน
โอ้โหแม่ครู
แซ่ ตาเทียนมา
อย่า ใช้แส้แล้วแม่ครู
แสดงว่าชอบซาดิสใช่ไหมว่าลมชอบแบบนั้นใช่ไหมบอกครูมาเดี๋ยวครูจัดให้เลยเดี๋ยวก่อนนะค่าโรงแรมเพิ่ม
เข้าโรงแรมเพิ่ม
ชั่วโมง
ได้เพิ่มชั่วโมงเหรอแม่ครู
ได้เพิ่มชั่วโมงอ่ะ ขอบคุณแม่ใหญ่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณคุณเพื่อนนะคะ
ใครจะให้ก็รีบให้นะคะเดี๋ยวแม่ครูเป็นลมช็อกตายเดี๋ยวจะไม่ได้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะพอวันงานศพไม่ต้องมาเองอีนี่ กูยังไม่ไปหรอกกูต้องอยู่ก่อน
หนูก็เป็นห่วงแม่ครูไงคะ
อ้าวเดี๋ยวดูค่อยมาโดนใหม่ได้ไหมคะ
แม่ครู
จัดเลยค่ะ
เอานะ
ว่าลบขออะไรอย่าทำอย่างนี้เลยนะแม่ครู
จับสิ
ฮะ
จับสิ จับ
โอ้ยเดี๋ยว
จับเถอะ
โอ้โห ไม่
จับเถอะ
กล้าจับ
ไม่ติดมือหรอก
ไม่เอา
จับสิจับสิจับสิ
แม่ครู
อุ่นอย่างนี้พี่ไม่สนดังหรือ
ปล่อยไปนะแม่ครูโอ้ย
จับสิละ สองมือ
อยู่บ้าน
พี่จับสิฟรี ไม่น้อง
แม่ครู
ไม่ต้องกลัว รับรองชัวร์จะไม่ทิ้งวิ่งหนี
ว่าหลอกคอเลยนะเฮ้ยไม่เอา
หนูจะให้ พี่จับฟรี รับรองดีจะไม่มีปัญหา จับสิจับสิจับ
แม่ครู
อุ่นอย่างนี้เราไม่ต้องสนลา จับสิเชื่อไหมพี่จ๋ ขโมยพระพี่จะอดกินจ้า
แม่ครูขอเถอะนะ
หนูไม่รอ
ขอนะแม่ครู
ไม่ต้องเอง หนูทำเองจะไม่โทษใครเขาโกรธไหม พี่จะเอา
แม่ครู
หรือไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาจะไม่รู้รสมัน
แม่ครู ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว แม่ครูอย่า มาลบขอด้วยนะแม่ครูอย่าทำมาลบเลยอย่าไม่เอาไม่เอา
ดูความยาวของแม่ครูนะครับวันนี้ จะรวบหัวรวบหางลูกศิษย์แล้ว
แม่ครู
พี่วันลบจ๋า
แม่ครู
แม่ครู
เดี๋ยวเอาแม่ครูเอาแล้วไง
เร็วสิ ไม่ทันแล้วเร็ว
ให้น้ำให้น้ำ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างแม่ครู
ไม่ได้ตายด้วยคนอื่นตายด้วยนางนุชเนี่ย
ดีขึ้นหรือเปล่า
เอาน้ำหยอดจมูก
พี่วันลบ
ใคร น่ากลัว
อะไร พี่วันลบอยู่หรือเปล่าคะป้า
ฉันไม่ได้เป็นพี่แม่แกนะเรียกฉันป้า
กูเสียงแห้งเลยนะฮะ
เสียงแค่เลย
เขา
ใครกันแน่เนี่ยอะไรกัน
พี่วันลบ
หลายๆคืนนะเราอะเสียงแห้งหมดเลยอะ
ใครเนี่ยใคร แสดงว่า อีผู้หญิงคนนี้ จะต้องเป็นแฟนของวันลบแน่ไม่งั้นวันลบเขาไม่ปฏิเสธฉันเพราะฉะนั้นแล้วมึงตาย
ถึงก็ไม่ลืมหูลืมตาเห็นผู้หญิงไม่ได้เข้าใส่เลย
เดี๋ยว แม่ครู แม่ครู ใจเย็น
ดูสิครับแม่ครู แม่ครู
แม่ครูใจเย็นแม่ครูอย่าทำเขาแม่ครู
เขาพอแล้วพี่
แม่ครูอย่าทำเขาแม่ครู
หนึ่งสอง
อย่ายอม
แม่ครูอย่าทำเขา
ตบดาวเรืองแม่ไม่ใช่ตบดาวเรือง
อันนั้นแม่เลี้ยง
แม่ครูแม่ครูอย่าทำเขาด้วยแม่ครู
เราไม่มีผัวแล้วดีกว่า ถ้ามีผัวแล้วชีวิตสะบักสะบอมอย่างนี้ไม่เอาละ ใครกันเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนสิ
อีนี่ไม่ใครเนี่ยตีกูจัง
แม่หนู เขาเป็นแม่หนูชื่อว่า สุนันทินี
โอ้หน้าตาเหมือนสุนัขชื่อสุนันทินี
ใช่
โอ้โห
แม่
ไอ้เหี้ย ใจเย็นก่อนนี่ใครเนี่ย
ที่มีหน้าที่ปกป้องคุณหนูดาวเรือง
แล้วดาวเรืองคือใคร
วันลบ
น้องสาวของวันรบเขา
ใจเย็นก่อนแม่ครู เด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าดาวเรืองเป็นน้องสาวของวันลบเองครับ
น้องเหรอ
น้องแท้ๆเลยแม่ครู
พี่ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า
เด็กเวร
ดาวเรือง มาหาพี่ถึงที่นี่
พี่วันลบ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พ่อให้ฉันมาตามพี่จ้ะตอนนี้แม่พระเกาหลีถูกไอ้อธิราชจับตัวไปแล้วจ้ะ
ถูกอธิราชจับตัว
ไปที่ไหนแล้วก็โดนจับตัวไปนะพี่
พี่ต้องไปช่วยแม่นะ
แม่นะ
แต่พี่ตอนนี้พ่อไป
เหยียดปากอ่ะ
ถ้างั้นดาวเรืองไม่ต้องกลัว ดาวเรืองอยู่ที่อยู่กับแม่ครูแม่ครู วันลบขอฝากดูแลดาวเรืองน้องสาวของวันลบด้วยวันลบจะรีบไปช่วยแม่ฝากให้แม่ครูช่วยสั่งสอนวิชาเพลงดาบเพลงทวนให้เหมือนกับที่สอนวันลบจะได้ไหมครับ
น้องของผัวก็เหมือนน้องของเมียเดี๋ยวเมียจะดูแลให้
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์จ้ะ
ถ้างั้นดาวเรืองอยู่กับแม่ครูก่อนที่นี่ ส่วนพี่วันลบ จะไปตามแม่กลับมาฝากดูแลด้วยนะ
เมื่อรู้ว่าพ่อแม่ลำบากวันลบอยู่ในสถานการณ์ไม่ได้ ต้องไปช่วยเหลือพ่อกับแม่ก่อนฝากน้องไว้อยู่ในสถานการณ์กับแม่ครู
รออยู่นะ
กูจะไม่ ลดละ ตามอธิราชที่มึงมาหลอกกัด รังแก ขอเป็นก้าวกันตามแก ที่มันสร้าง บาดแผลส่งผล ถึงจะเป็นผี วิ่งหนีพัง กูพร้อมเข้าฉากวิ่งชน
ไปช่วยพ่อกับแม่ครับ
แม่กู
รู้ว่าพ่อแม่กำลังลำบาก และชาติต่อไปนี้เราจะพามาพบกับฟ้าน้อยนเรศราชบุตรอธิราชครับซึ่งเติบใหญ่ และสิ่งที่ขอพ่อไว้คือห้ามมีแม่ใหม่ พ่อแม่คนที่สิ้นชีวิตไป